มาเด้อเพื่อนๆจ๋ามากินซุปกันนี่ โต๊ะมันอาต้อยต่างๆทางทางตรงทางตรงแนวนี่เนาะจ้ะ
Mhm.
ซุปบล็อคโคลี่เขาแซ่บอาต้อยต่างแนวนี่จ้ะ
Das ist Brokkoli.
Mhm.
บล็อคโคลี่เพื่อน
Ich habe irgendwie jeden Tag.
Gut für Prostata.
เพื่อนๆอุ้ย
Echt?
ตั้งผิด
Mhm.
ผิดแท้กู
Hab nicht gewusst, okay.
Ja.
มาตัวนี้กิน วุฒ
Also, dann ess, dann ess.
Mhm.
อันนี้ก็สิเป็นแฮมเบอร์เกอร์จ้ะเพื่อนๆ
Du weißt, auch, auch schon serviert auf so einem Holzbrett.
Mhm.
Also, du weißt ja, das Au- das Auge, das Auge isst mit.
อาต้อยเขาบอกว่าแฮมเบอร์เกอร์อยู่นี่เขาเฮ็ดน่าฮักกว่าเพื่อนเขาใส่มาแล้วร่องเป็นกระดาษเนาะเป็นเขียงน่าฮักมากจ้ะก็เฮ็ดนี่สุดยอดเลยจ้ะอยากเพื่อนมากินนำกันเด้จ้ะชิมชิมได้เดี๋ยวชิมกับแม่
เออต้องใส่น้ำปลา พ่อบอกไม่มีเกลือ
พอขนมปังเขาก็นุ่มจ้ะ
แม่แม่ต้องทานั้น
อืม
มันหนูเปล่า
ก็เบิ่งกันไปสองคลิปเลยได้จ้ะเด้ออันนั้นแม่เปิดแล้วเนาะเปิดแล้ว
แม่เปิดปั้นไม่รู้
เปิดเปิด อืม
ถ้าไม่มีนาฬิกา
อืมอยู่ข้างล่างแม่เปิดแล้ว
อืมโอเค Aber aber drauf komm, machst du leer. Weißt du? Alles vorbei. Mhm. Aber Burger, sehr lecker Burger.
เนาะ อืมซุปก็อร่อย
Sehr, sehr lecker. Die kommenใส่เกลือกับพริก
อืมอร่อยแล้วลูก
Suppe ist auch gut.
Hat frisch gemacht wahrscheinlich. Merkt man ja auch wahrscheinlich.
เขาจะมีเนยเนี่ย
Sehr
Ja, danke.
Super perfekt
lecker.
Lecker, lecker, lecker.
Dankeschön.
Ja.
อืมเขาจะมีเนยเนี่ยแม่ทาขนมปังน้ำเนาะขนมปังเขานุ่มเป็นขนมปังธัญพืชจ้ะแต่เพื่อนๆมากินน้ำจ้ะ เดี๋ยวแม่ทายพี่ทิม พี่ทิมชิมดู ชิมซุปดู อร่อยมากเพื่อนๆมีซุปซุปบรอกโคลีแล้วก็ทากับเป็นเนยเดี๋ยวก็เฮ็ดมาให้เนาะโอ้แซ่บแซ่บเพื่อนๆ เบิ่งขนมปังเขา
อร่อย
นุ่มนุ่มเพื่อนๆจ๋าเอาต่อยอาจจะตกเขาเฟ้นไปนิดนึง
Ist gut.
<coughs> เป็นอย่างนั้นเพื่อนเนาะหันกล้องมา วันนี้ถ่ายสองกล้องเลยจ้ะ <coughs> เบิ่งคือเพื่อนๆแซ่บ ค่ะแม่ไม่รู้จะมองกล้องไหน
เหรอ ใช้แม่ถ่ายซ่อนกล้องเหรอ แม่แม่เก่งของแม่ของแม่
กินได้กินกับซุป กินกับซุป
มีเบอร์เกอร์แล้ว
มันมันแซ่บอีหลี อยากให้เพื่อนๆมากินมาชิมนำกันจ้ะเพราะว่า มาเที่ยวฮอลแลนด์อาต้อยก็อยากกินอาหารฮอลแลนด์เป็นอาหารที่ว่าถามว่าอาต้อยประทับใจบ่มื้อนี้อาต้อยก็เป็นอีกมื้อนึงที่อาต้อยประทับใจด้วยจ้ะสำหรับอาหารฮอลแลนด์ที่อาต้อยมากินจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ เป็นซุปบรอกโคลี เสิร์ฟมาพร้อมขนมปังธัญพืชแล้วก็เป็นเป็นเนย กระเทียมเนยผัก
Merkst du sehr, sehr frisch, die Suppe.
แซ่บมากๆเลย จ้ะ
Sehr
Mhm. Mhm.
frisch gemacht, geil. Weil das ist fertiges Zeug.
ผัดสามันกินถ้า เป็นอาต้อยกินอาต้อยก็สิแนวนี้จ้ะ
Nein, Freiburg ist super. Freiburg ist super.
ยิมมี่อืม
Hm?
อืมกินเหมือนแม่เลย
Nee, แม่มันกินเบอร์เกอร์แม่กิน
มันอร่อย อืม
ใส่พริกกับน้ำปลาจะอร่อย
พี่บอกใส่พริกน้ำปลาให้หนูแบบเพื่อน มาฮอลแลนด์ก็ต้องกินอาหารฮอลแลนด์นะเพื่อนๆเนาะ อืม อร่อยว่ะ เนาะ
อร่อย
ห้านนี่เขาสะอาดสะอาดเลยจ้ะรู้สึกว่า ถ้าผู้ใดมาฮอลแลนด์ได้จ้ะ นี่จ้ะ แคปหน้าจอไว้ ละมาจ้ะเพราะว่าอาหารเขาบ่ต้องจองโต๊ะจ้ะอยู่ธรรมชาติของน้องนี่ธรรมชาติมากเดี๋ยวต่อยกินเสร็จจะไปถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ
Machen wir halbe halbe.
อืม
Ein halber Pack noch.
อ๋อป้าติดเอาสุดเมกกูด
Gut.
อืม
Ja, aber die Suppe tut gut sättiger, gell?
Hm?
Tut gut sättiger.
ซุป จัดทุฟินซาดเอานี่กูดเอาสิเอาตัวเนี้ย
Nein, das alles zu viel.
อืม
Salz. Salz. Mann. Salz.
ให้ลูกกินต่อ หนูจัดการไปไม่ให้กินแฮมเบอร์เกอร์โอเคไหม
อ้าวแม่กินไม่เยอะเลย
สลับสลับกันมาเอาเขียงเอาเขียงมานี่
ถ้าแม่กินไม่เยอะ
อืม ก็โฟสไป
อ้าวผมแม่แค่กินสองช้อนเอง
ออเดอร์เรียกน้ำย่อย คนละสองช้อนใช่ไหม อืมเอาไปเลย <laughs> สลับกัน มาจ้ะถึงเมนูสำคัญและอันนี้ แม่ชอบนะลูกเนาะ เอาต่อยมักตรงสีก็ห่อกระดาษหนังสือพิมพ์มากคือ
Entschuldigung, habt ihr Salz?
แล้วก็จะไปเฮ็ดหน้าปกนั่น แซ่บ
Ich glaube, die auf dem Land kein Salz.
มันต้องกินยังไงเนี่ย
Die, die auf dem Land kein Salz, glaube ich.
แม่หั่นก่อนครึ่งนึงเนาะดีกว่า หืมกัดไปเลย
Gott.
กัด เอาต่อยไปกินเหรอเด้อจ้ะเดี๋ยวต่อยนั่งให้ตรงกัน <laughs> เขียงฝาง กินเหรอเด้อจ้ะเพื่อนๆ อืม ซอสข้างในเขาอร่อยเนาะ
อร่อยเนาะ
อืม แฮมเบอร์เกอร์เนี่ยซอสข้างในเขาแซ่บจ้ะ อืมเขาใส่ซอสอะไรไม่รู้ออกหวานนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆเนาะ อร่อย
Ja, ja, ja. ได้
อืมเอาไว้ตรงนี้ก็ได้มั้งลูก
ตั้งไว้ตั้งไว้
เดี๋ยวเอาช้อนใส่นี้ไว้นี่ดูไม่เป็นไรไม่ขวางมั้ง ขวางหนูเหรอ
ไม่เป็นไรหรอ เนี่ยหนูหนูอะไรแม่
ไม่เป็นไร
Immer die Suppe da.
อืม
Doch, das ist echt gut.
เขาใส่ผักใส่หยังเพื่อนๆราคาบ่แพงจ้ะละเบิ่งละสะอาดนำ
Mhm.
ละจ้ะ
Jede Butterbox, das passt einwandfrei.
Ich, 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 ich kenne nur diese Brokkolisuppe, diese, diese Fertigsuppe, weißt du, wo, wo, wo früher, die gießt warm Wasser auf,
Naja. Ja.
von Maggi da, weißt du.
Naja.
Anstatt so billiger Scheiß mit, mit, mit lauter Geschmacksverstärker und was eben.
Nee, das ist schon wieder besser, glaube ich, besser da.
Ja.
Ja, tust wechseln einfach mal. Tust das rübertragen. Einfach, einfach kurz. Genau. Einwandfrei. Genau.
Probier mal vorbei. Schmeckt echt sehr gut แฮมเบอร์เกอร์
Mhm.
อ่าฮะเขาปิ้งด้วยนี่ลูก
Topping, ja, Topping, ja.
เขาอันเขาสิเอาแป้งแฮมเบอร์เกอร์นี่เพื่อนๆไปจีกับกระทะก่อนนึกข้างในเห็นบ่นี่ ไปจีกับกระทะทั้งสองฝั่งเลยขย้อนมันยังแซ่บโอ้ยแมงวันสิมันอยากกิน มันหอมตรงจีเนาะเนาะ
Und keine Wespe.
Hä?
Und keine Wespe zum Glück.
Keine da. Ist ja Wunder.
Drecksviecher.
Ist ja Wunder, keine Wespe.
War aber Mucke.
Mucke, Mucke. Mucke.
Das probiere.
มันหอมตรงเขาเอาแป้งไปจีเพื่อนๆหอม
Probier ist echt super lecker.
อืมอร่อยมากเลยลูก
Und macht satt.
ลูกเมื่อวานแม่จะ กินแล้ว
Aber eine Suppe, die Hamburger,
เมื่อวานแม่จะกินแล้วแม่ก็เลยกินอย่างนั้นกับพี่แมวก่อน
Mm.
อืมถ้าแม่รู้ว่าอร่อยแม่เบิ้ลอันนี้อีกอันนึงละแฮมเบอร์เกอร์อันแบบไงนุ่งเพื่อนเบิ้ง
Ich finde allein die Suppe stopft schon voll.
อืม
Ja, ich sag doch, die.
เนื้อเขาแซ่บอืมเต็มกระดองแน่นๆแล้วเพื่อนๆ
Ist Messer.
แล้วต่อยลืมตั้งเขาว่าบ่ให้ใส่หอม ลืม
อ๋อแม่ไม่ชอบเหรอหอม
มันกินแล้วมันมีกลิ่นตัวนะ
อ๋อแม่ก็ชอบกินอันนั้นน่ะหนูเราก็มีกลิ่น
แต่พวกเราไม่มีเป็นไร
Manche kommen nur kurz her, war ich nur kurz Frühstücke oder ganz kurz was essen, dann hauen sie wieder ab.
Ja, ja, was ich
แม่ข้างหลังดับนะคุณแม่
เนี่ยปิดเลยละ
อ้าวโอเค
อือหืออร่อย
แม่กินหมดว้าว Aber echt, aber ich muss sagen, macht echt gut satt. Es macht Wahnsinn satt. Also wenn,
Ja, das ist ein halbes.
มันอร่อยเนาะมันปิ้งแบบมีเดียม
ja. Wow, แม่กินหมดเลยว้าว
อื ม
Mama schafft mal was. Wunder.
Mhm.
แซ่บมันเพื่อนแซ่บ
Kann einer mehr Schläfle machen. Ein Mittagsschläfle.
Ja, ist gut. Ja.